ขอฟรี ขอฟรี โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนดีนะ ไปเที่ยวทะเลดีไหมนะ ไปเที่ยวทะเลก็ได้ แล้วเราไม่ต้องเอากระเป๋าไปหรอก เพราะน่าจะส่วนใหญ่น่าจะไม่ได้ใช้เงินสักเท่าไหร่ น่าจะนะ หรือจะมีของแจกนะทุกคน ฮะ หรือว่าเราจะไปเล่นทะเล หรือว่าเอากระเป๋าไปด้วยดี เผื่อมีคนขายของ เอาไปด้วยก็ได้ ไปทะเลละ โอ้ย ฉันว่าฉันรู้สึกหิวน้ำ โอเค ว้าว นี่ทะเลเหรอเนี่ย โอ้โห น้ำจากนู้น ว้าว ไปดูน้ำก่อนดีกว่า ว้าว น้ำใสมากเลย เราซื้ออะไรก่อนดี ว่า เลขเข้ามาจ้ะ เลขเข้ามาจ้ะ ป้าขายกุ้งกับปลาทอด แล้วก็มียำด้วยจ้า จะกิน มีหลายเมนูเลยจ้ะ เรียกเข้ามาค่ะ เรียกเข้ามาค่ะ ฉันขายไอติมเหมาะสำหรับหน้าร้อน อย่างเช่นตอนนี้จ้ะ เพราะว่าตอนนี้มันร้อนมาก ซื้อร้านไหนดีนะ ซื้อร้านนู้นก่อนดีกว่า ขอไอติมวานิลาหนึ่งถ้วยจ้ะ โอเคค่ะ กี่บาทเหรอคะ 20 ค่ะ โอเคค่ะ ไอติมร้านนี้อร่อยมากเลยอะ เก็บใส่กระเป๋าดีกว่า เอาไว้กิน เราไปเล่นน้ำดีไหมนะ เราไปเล่นน้ำดีกว่า เราฝากกระเป๋าไว้กับใครดี ฝากกระเป๋าไว้กับป้าคนนี้ได้ไหม นี่ป้า ฉันขอฝากกระเป๋าหน่อยได้ไหมจ๊ะ เออ ได้เลยจ้ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าอย่าขโมยของในกระเป๋าหนูนะ โอเคจ้ะ ป้าแค่ขายของอย่างเดียว ป้าไม่ใช่โจรนะจ๊ะ ไปเล่นน้ำดีกว่า อุ้ย นี่เพื่อนฉันเหรอ อุ้ย สวัสดี โอ้ย แป๊บนึงนะ โอ้ย สวัสดีลีน่า เธอไปเล่นน้ำกับฉันไหม ได้เลย เธอมาเที่ยวที่ <coughs> ทะเลกับฉันด้วยเหรอ จริงๆ ฉันก็อยากมานะ แต่ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหาเธอ แต่ว่าฉันก็เห็นเธอ ฉันก็จะชวนเธอไปเล่นน้ำด้วยนะ โอเค